ค่ะสวัสดีค่ะค่ะมื้อนี้ไทยเลยกระพาเข้าป่าหาเห็ดนะคะมื้อนี้เขาก็ มากับเจ้าดำนะคะนี่ นี่ค่ะ ตอนนี้เขาก็อยู่ป่าเห็ดแล้วค่ะ นี่ไทยเลยเห็ดแล้วค่ะ นี่หนึ่งดอก สองดอก แต่เอาได้เบิดบอกนะคะ แก่ไหม ดูสิว้าว นี่ ดอกแรกแหกมันของเราโอ้ได้อยู่นะคะยังบอกแก่เฮียค่ะ นี่ นี่ค่ะนี่ นี่ นี่ค่ะกำลังออกนะคะนี่ นี่ นี่เราก็เจออีกแล้วค่ะ นี่ เดี๋ยวเราจะวนๆอยู่แถวนี้ บุ้งนี้น่าจะกำลังออกนะคะ นี่ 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 ผึ้งแดง นี่ นี่กระตาเขาก็ได้สำนี้แล้วค่ะ นี่ ดอกใหญ่มากดูสิแก่ยัง โอ้ได้อยู่นะคะ นี่เห็ดผึ้งแดงค่ะ ผึ้งใหญ่กะ กำลังแก่เบิดแล้วนะคะผึ้งใหญ่ สวยๆสามดอก นี่ค่ะ ดอกนี้เขาไล่ดอกอยู่นะคะ ดอกนี้ค่ะดอกใหญ่จัง ดูสิแก่ไหม แก่เขาก็เอาไว้ทำเชื้อ อืมแก่แล้วนะคะ เป็นเชื้อ นี่หนึ่งดอก ได้ไหมโอ้ แก่แล้ว ผึ้งแดงค่ะ วันนี้เขาก็ได้เห็ดผึ้งแดงนี่ค่ะนมแดง เห็ดผึ้งใหญ่ก็ เข้าได้ละ นี่ ไทยเลยปาดตีนทีล่างนะคะ นี่ค่ะดอกนี้ น่าจะแก่แล้วค่ะ โอ้อันนี้ให้เลยเอาไว้ให้เขาเป็นเชื้อนะคะ ก่อน นี่ดอกหนึ่งค่ะ ตุ่มๆอยู่อันนี้ ยังไม่แก่ นี่งามๆ นี่ นี่ค่ะ หนังออกเนี่ย นี่ค่ะหนึ่งดอก น้อยๆ แต่บอกแก่แค่นะคะ นี่สองดอก โอ้เห็ดมิมค่ะ นี่ เห็ดมิม ผึ้งแดงค่ะ ออกห่าง นี่ เบิ่งดอกนี่ค่ะ นี่ ว้าว ใหญ่มาก เบิ่งค่ะ ใหญ่กว่าฝ่ามือไผ่เลย อันนี้ให้เขาเป็นเชื้อนะคะ นี่ ไปก่อน นี่หนึ่งดอกนะคะ เป็นแป้น น่าจะยังไม่แก่เนาะ ยังไม่แก่ได้อยู่ค่ะเอาไปนึ่ง ดอกเขาไม่นิ่ม นี่ดอกนมค่ะนี่ ดอกนม สวยๆเลยดอกนี้ นี่ค่ะ นี่ดอกนี้กำลังออกค่ะ อยู่ใต้คอน โอ้ย นี่ค่ะ นี่กระตาหอได้ดอกบานลายนะคะวันนี้ นี่ดอกหนึ่งค่ะ นี่ กำลังออก นี่ดอกหนึ่งค่ะ แกะไหม อ๋อได้อยู่ค่ะ แล้วก็ที่อีกดอกหนึ่งค่ะ นี่ปลารก ดูสิได้ไหม อีกหนึ่งดอก โอ้ได้อยู่ค่ะ นี่ แข็งอยู่ เอาอยู่นะคะ นี่ดอกหนึ่งค่ะ โอ้ได้อยู่นะคะ นี่ดอกหนึ่งค่ะ ดอกนี้นุ่มๆว้าวนี่แต่ข้าโดนอันนั้นกินแล้วนะคะ นี่กระตาเขาก็ได้สำนี้แล้วค่ะ นี่ได้ดอกบานลายก็เลยได้ลายนะคะ ดึงดอกนี้เท้าเบิดค่ะ ดูดอกนี้สิ ว้าว เท้าแล้วค่ะเอาไว้ให้เขาเป็นเชือกนี่ เดี๋ยวต่อไปเขาก็ได้ห้ามมนะคะ พลางไว้ก่อน นี่ดอกหนึ่งค่ะไม่รู้ว่าได้ป่ะ ดูสิ เอาให้เขาเป็นเชือกก็แล้วกันนะคะ นี่สองดอกค่ะ ดูสิแก่ไหม อ๋อ ให้เขาเป็นเชือกนะคะ อ๋อดอกนี้ได้อยู่นะคะ ได้หนึ่งดอก ค่ะสำหรับมื้อนี้เห็ดเขาก็ได้สำนี้ค่ะนี่ ก็ได้ดอกบานลายนะคะดอกนุ่มมี น้อยนึงนะคะดอกที่กำลังกินนะคะ ดอกสวยๆแบบนี้มี มีน้อยนึงนะคะส่วนใหญ่ก็อี บานแบบนี้ค่ะ แบบนี้ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ไทยเลยน้องมามาแล้วก็น้องฟอร์จูนด้วยเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามชมแล้วก็คอยให้กำลังใจไทยเลยมาด้วยดีตลอดนะคะขอบคุณหลายๆค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ